Enemy. Found them.
โอ้โหศูนย์สามสามชิวคนอยู่ด้วย
The Havoc train has arrived at the station.
นี่ก่อฟ้าชัวร์
อุ้ยโอ้โหรู้นี่กูจะเอานี้ไปซ่อมมันนี้แทนดีกว่าพี่แต่ลืมไป
Hostiles detected.
เอหนึ่งสามสาม
เฮ้ยกูตัดภาพมาอีกทีทำไมภูมันยิงได้วะโอ้โหโอ้โหแต่งมาหลายบาทแล้วน่ะเฮ้ย
โอ้โห โอ้โหลูกกระสุนเลยขาวแล้วทำไมกูเจ็บอย่างนั้นวะ